สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนเรื่องการบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาที หลังจากที่ชั่วโมงที่แล้วคุณครูทวนให้แล้วใช่ไหม ให้นักเรียนเอานาฬิกาของนักเรียนขึ้นมาเลยนะคะ เพื่อที่จะทดลองทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะนักเรียน นักเรียนมาดูค่ะ มาดูที่ข้อแรกค่ะ ข้อแรกคุณครูพานักเรียนมาที่ชานชาลานะคะ ที่จอดรถไฟนั่นเอง นักเรียนมาดูสิว่าที่นี่นะคะเขามีนาฬิกาอยู่เรือนนึงค่ะ เป็นเรือนใหญ่เลยค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ บอกเวลาเพื่อนๆก็เลยสงสัยว่า ตอนนี้เป็นเวลากี่นาฬิกากี่นาทีแล้ว ดังนั้นเราไปช่วยเพื่อนๆหาคำตอบกันเลยค่ะ นักเรียนต้องสังเกตก่อนนะคะว่าในข้อนี้เข็มสั้นชี้ระหว่างเลข 7 และเลข 8 เข็มยาวชี้เลยเลข 6 มา 1 ขีด เอ๊ะ จะเป็นกี่โมง ไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนมาดูกันเลยค่ะ จากข้อนี้นะคะนักเรียน ข้อนี้เวลาดูที่นาฬิกาเรือนแรกก่อนเลยนะคะ เวลาเรือนแรกสังเกตไหมคะว่าเข็มสั้นจะชี้ที่เลข 7 ค่ะ เข็มยาวจะชี้ที่เลข 2 ดังนั้นข้อนี้จึงตอบว่าเป็นกี่นาฬิกาคะ เก่งมากค่ะ ตอบว่า 7 นาฬิกาค่ะ 7 นาฬิกาตรงเลยนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะ ไปดูนาฬิกาเรือนตรงกลางค่ะ คือเรือนที่ 2 สังเกตไหมคะ เข็มสั้นชี้ระหว่างเลข 7 กับเลข 8 แต่ยังไม่ถึงเลข 8 นะคะนักเรียน ดังนั้นยังเป็นเลข 7 อยู่ ดังนั้นเราจึงตอบว่า 7 นาฬิกาค่ะ แล้วกี่นาทีดูที่เข็มยาวค่ะ เข็มยาวในข้อนี้เข็มยาวชี้ที่เลข 6 เวลาครูบอกเป็นนาทีนะคะนักเรียน มันจะเพิ่มทีละ 5 ดูนะคะนักเรียนสังเกตวิธีการชี้เลข 1 เป็น 5 10 15 20 25 และ 30 นาทีค่ะ ต่อไปนาฬิกาเรือนที่ 3 ค่ะ นาฬิกาเรือนที่ 3 ชี้เข็มสั้นชี้ระหว่างเลข 7 ถึงกับเลข 8 เหมือนกัน แต่ยังไม่ถึงเลข 8 ดังนั้นยังเป็นกี่นาฬิกาอยู่คะนักเรียน 7 นาฬิกาอยู่ค่ะ และสังเกตไหมว่าเข็มยาวชี้เกินเลข 6 มา 1 ขีด จากที่เมื่อกี้เราบอกว่าเลข 6 คือ 30 นาที นับมาอีก 1 ขีด บวกอีก 1 30 บวกอีก 1 เป็น 31 นั่นเองค่ะ เราจึงตอบ 7 นาฬิกา 31 นาทีค่ะ ดังนั้นเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ว เราไปทดลองทำกันเลยค่ะ นักเรียนดูค่ะ สังเกตไหมคะว่านาฬิกาที่คุณครูให้จะมีอยู่ 2 เรือน จะมีเป็นเรือนที่เป็นกลางวันกับกลางคืนค่ะ ไปดูข้อแรกเลยค่ะ กลางวันนะคะ สังเกตไหมเหมือนข้อเมื่อกี้เลย เข็มสั้นชี้ที่เลขอะไรคะ เลข 7 ค่ะ ดังนั้นเราจึงบอกว่า 7 นาฬิกาค่ะ แต่เข็มยาวค่ะ สังเกตไหมว่าเข็มยาวไม่ได้ชี้เลข 1 นะ ยังไม่ชี้ที่เลข 1 เพราะถ้าเลข 1 จะเป็นกี่นาทีคะนักเรียน จะเป็น 5 นาที แต่ยังไม่ชี้เลข 1 ชี้แค่ถึงตรงนี้ เอ๊ะ อีตรงนี้เนี่ย มันคือกี่นาที เราจะไปเริ่มนับพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 นาที 2 นาที 3 นาที และ 4 นาทีนั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบว่า 7 นาฬิกา 4 นาทีค่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูเวลากลางคืนบ้าง เวลากลางคืนคุณครูเคยบอกกับนักเรียนแล้วว่า ถ้าเลข 6 เราจะเปลี่ยนเป็น 18 นาฬิกาถูกต้องไหมคะ ครูก็จะเขียน 18 19 20 21 และ 22 คู่กันไปแบบนี้ค่ะ เพื่อกันงงนะคะนักเรียน สังเกตค่ะ มาดูที่เข็มสั้นค่ะ เข็มสั้นชี้เลขว่าเลข 9 กับเลข 10 ดังนั้นจะเป็นเลข 9 ไม่ได้ เลข 9 คือกี่นาฬิกา 21 นาฬิกาใช่ไหม ขอโทษค่ะ ไม่ใช่เป็นเลข 9 ไม่ได้ ดังนั้นจะเป็นเลข 10 ไม่ได้ เพราะยังไม่ถึงเลข 10 ดังนั้นยังชี้ที่เลข 9 อยู่ ถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของเลข 9 ดังนั้นจะไป 22 นาฬิกาไม่ได้ค่ะ ในข้อนี้จะอยู่ที่กี่นาฬิกาคะนักเรียน 21 นาฬิกาค่ะ แล้วไปสังเกตที่เข็มยาวที่บอกเวลาเป็นอะไรคะนักเรียน บอกเวลาเป็นนาทีขออนุญาตลบก่อน ดูค่ะ เข็มยาวบอกเวลาเป็นนาที เข็มยาวชี้ที่เลขอะไรคะนักเรียน เลยเลขอะไรมาแล้ว เลยเลข 9 มาแล้ว เริ่มนับนาทีกันเลยค่ะ จำได้ไหม นาทีนับเพิ่มทีละ 5 พร้อมยังคะ เริ่มค่ะ 5 10 15 20 25 30 35 40 และ 45 ค่ะ ตรงกับเลข 9 คือ 45 นาทีค่ะ แต่มันไม่ได้ตรงกับเลข 9 เลยสิ มันเลยมาอีก 1 ขีดค่ะ ดังนั้น ใช่ไหมเอ่ย ตรงมาเลยมาอีก 1 ขีดใช่ไหมเอ่ย เอ๊ะ หรือครูจะผิด อยากรู้ว่าจริงหรือไม่จริงให้หนูใช้วิธีการใช้ไม้บรรทัดค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ไม้บรรทัดวัดกันนะคะ ทาบที่เข็มยาวเลย ถูกต้องค่ะ ดังนั้นเลยมาแค่ 1 ขีดค่ะ ดังนั้นเมื่อกี้ตรงนี้เราบอกว่าเป็นกี่นาที 45 นาที เลยมาอีก 1 ขีดก็บวกอีก 1 กลายเป็นกี่นาทีคะนักเรียน 46 นาทีค่ะ ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวครูเก็บไม้บรรทัดก่อน นักเรียนถ้าไม่มั่นใจใช้ไม้บรรทัดมาทาบดูได้นะคะ นักเรียน ไปดูตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ ตัวอย่างต่อไปให้นักเรียนลองสังเกตนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ จะไม่เป็นรูปนาฬิกาแล้ว จริงๆแล้วอันนี้เขาเรียกว่านาฬิกาแบบตัวเลขค่ะนักเรียน นักเรียนจะสามารถอ่านได้เลยนะคะ นาฬิกาแบบใช้ตัวเลขนะคะ ตัวหน้าเครื่องหมายจุดๆตรงนี้นะคะ เราจะแสดงเวลาเป็นนาฬิกาค่ะ ดังนั้นตัวนี้จะแสดงเวลานาฬิกานะคะ ส่วนตัวหลังค่ะจะแสดงเวลาเป็นกี่อะไรคะ เป็นนาทีนะคะ นั่นเอง ดังนั้นค่ะ 24 นาฬิกาตัวนี้เราอ่านว่า 0 ก็ได้นะ แต่จริงๆแล้วเขานิยมใช้ 24 นาฬิกา 5 นาที อันนี้ก็เป็น 15 นาฬิกา 32 นาทีนั่นเองค่ะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจที่ครูอธิบายนะคะ อ้าว ไปดูเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราจะทดลองครูขอย้ายตัวเองก่อน มาอยู่ตรงนี้ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะลองทดลองนะคะ ทดลองทำอะไร ทดลองทำแบบฝึกหัดกันดูค่ะ เดี๋ยวเราลองไปทำกันเลยค่ะ มาดูที่ข้อแรกกันเลยค่ะนักเรียน ข้อแรกนะคะ เราจะดูที่ กอไก่ค่ะ ข้อ 1 ก่อนละกันเนาะ ดูข้อ 1 ฝั่งนี้ก่อน ข้อ 1 โจทย์บอกว่า 13 นาฬิกา 8 นาที 13 นาฬิกา 13 นาฬิกา ไปดูที่นาฬิกาของตัวเอง 13 นาฬิกา 12 นาฬิกาคือเที่ยงใช่ไหม ดังนั้น 13 นาฬิกาก็จะขยับจาก 12 นาฬิกามา 1 1 ก็จะเป็นเลข 1 ถูกไหมคะ 13 นาฬิกาจะตรงกับเลข 1 ดังนั้น 1 แล้ว 13 นาฬิกา 8 นาทีคือข้อไหน นักเรียนช่วยกันดูเลยค่ะ ข้ออะไรคะนักเรียน เก่งมากค่ะนักเรียน ข้อตอบข้ออะไรคะ ขอไข่ถูกต้องค่ะ เราจะโยงเส้นไปพร้อมๆกันเลย ต่อไปค่ะ ข้อที่2ค่ะ 6 นาฬิกา 33 นาที ดังนั้นข้อนี้ต้องเข็มยาวต้องชี้ที่เลขอะไรแน่นอน 6 ใช่ไหม ไม่อยู่ 6 ก็อยู่ระหว่าง 6 กับ 7 ข้ออะไรคะนักเรียน 33 นาทีถูกต้องค่ะ ข้อจอจานค่ะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ 23 นาฬิกา 17 นาที 23 นาฬิกาจำได้ไหม เลข 6 คือ 18 ใช่ไหม 18 นาฬิกา เลข 7 คือ 20 นาฬิกา 19 นาฬิกา เลข 8 คือ 20 นาฬิกา เลข 9 คือ 21 นาฬิกา เลข 10 คือ 22 นาฬิกา และเลข 11 คือ 23 นาฬิกา ดังนั้นเราต้องดูที่เข็มยาวชี้เลข 11 มีข้อไหนบ้างเข็มยาวชี้เลข 11 อ๋อ เจอแล้ว แล้วก็เวลาทำไมด้วย เวลาเกิน 15 มา 2 ขีดนะคะ 15 มา 2 ขีด ดังนั้นเป็น 17 ดังนั้นตอบข้ององูนั่นเองค่ะ ต่อไป 20 นาฬิกา เหมือนข้อเมื่อกี้เลยที่เราบอก 20 นาฬิกา เข็มสั้นต้องชี้ที่เลข 8 ไหนเอ่ย ข้อไหน ที่เข็มสั้นชี้ที่เลข 8 มีไหมคะ อยู่ระหว่างเลข 8 กับเลข 9 เจอแล้วค่ะนักเรียน นี่ค่ะ ตอบข้ออะไรคะนักเรียน ข้อกอไก่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 5 ค่ะ 1 นาฬิกา 29 นาที ข้อไหน 1 นาฬิกา 29 นาที 1 นาฬิกาก็ต้องชี้ที่เลข 1 แต่มัน 29 นาที 29 นาทีก็ต้องเป็นอะไรเนี่ย 5 10 15 20 25 นี่ข้อนี้นั่นเองค่ะ ข้อชอชิงนั่นเองนะคะ โอเคแล้วนะ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 6 18 นาฬิกาครูบอกแล้วว่า 18 นาฬิกาต้องตรงกับเลข 6 นั่นเอง ดังนั้นดูค่ะ ก็จะตรงกับข้อขอควายนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ลองทำลงแบบฝึกหัดของตัวเองให้เรียบร้อยด้วยนะคะ นักเรียน แล้วส่งมาให้คุณครูตรวจว่านักเรียนสามารถตอบได้ถูกต้องหรือไม่ค่ะ บ๊ายบาย